ยี่สิบหก
อกสามสิบห้าชอบไหมชอบไหม
thirty-four thirty-five
อ่าอ่าอ่า
บ้าจริง นอกจากมันจะคิดเลขเร็วแล้วนี่ มันยังคิดถูกด้วย แถมตบมุกเราปุ๊บ มันตอบปั๊บ เราตอบปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ มันตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บยี่ยี่
พี่แผนพี่แผนพอเหอะน้องพิมพ์ว่าน้องเขาก็เหมาะจะเป็นน้องเราแล้วนะน้องขุนช้างเอาเป็นว่าน้องพิมพ์รับน้องขุนช้างเป็นน้องนะเราไปหาอะไรกินกันเถอะปล่อยพี่แผนไว้นี่แหละลำไย
ครับ ขอบคุณพี่พิมพิลามากนะครับ พี่แผนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับช้างเป็นน้องนะครับบายบายนะ ไอ้หน้าด็อก
เฮ้ยไอ้ด็อกขุนช้างเอ้ย ฉันจะไม่มีวันรับแกเป็นน้อง
เสื้อกันหนาวคุณแผนพิมพิลานะใส่สวยนะใส่สบายด้วยนะหน้าร้อนก็ใส่ได้นะลงกระทะทองแดงก็ใส่ได้นะมีขายในเดอะสกายช็อปแล้วนะแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ชาชาดาดาดา ชาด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 า วันเวลาที่ผ่าน ผ่านเดือนจนถึงปี เราเก็บความหวังดีห่วงใยทุกๆคน